พาพี่น้องชมจุดนี้ครับ พี่น้อง มันแม่นเห็ดโปจิกเนาะคือดอกดำๆเดี๋ยวจิ้มมันเบิ่งก่อนนะครับ มื้อนี้มายามกับยายปางจักละมานมีมานเด้อพี่น้องเอ้ยทารุณเด้อครับนั่นน่ะ
<laughs> มันสิได้ป่นอีหลีบ่เนี่ยพี่น้องป่นป่น
ลุกแน่นอนพี่น้อง
ป่นป่นอู้
เฮ้ย
ย
อ่อนซ้อนเด้พี่น้องตัวป่าพูดอะ สวัสดีครับพี่น้อง แจ้งขึ้นมาพ่อน้อยก็ มาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ เริ่มตาบ่ครับ ว่าเราออกไปยามเบ็ดหัดมาคือพอหาเห็ดออกก็มาหาเห็ดจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง อ้ออีหลีเด้อครับ พาพี่น้องชมกันเด้อ งามงามโอ้ย <laughs> ดึงหญ้าไปห้องซ้ำพี่น้องโอ้ย ว่าจะเฮอเบิ่งตอนมัน จุ่มๆงามๆนี่ครับ เดี๋ยวขยับกล้องเขาคือๆจังไรกันเด้อพี่น้องก็ได้เห็นชัดเจน ครับ จิ้มก่อนเด้อครับบัดนี้ ขาไม่ยาวหรอกครับขาเห็นๆ แต่ว่าดอกงามงาม พูดนะครับพี่น้องโอ้เหี้ยมือละ โอ้แต่จะเอามันบ่พี่น้องมาเด้อครับมาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับ แฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอนครับ ดอกเห็ดบักงามเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมจุดนี้ครับ นี่แต่เห็ดเลยครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ เต็มไปเลยครับพี่น้อง พาเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อครับ ซ้ายขวาได้มัดคู่มองครับพี่น้องพุ่นนะแต่เกนดอกเห็ดเต็มเนี่ย โอ้มันนี่เกิดคักอยู่เลยครับ พาพี่น้องชมแล้วกับพ่อน้อยละจีมได้ระว่างกองไว้ครับ มาเด้อพี่น้องคันอย่าจีมนำ แม่นเบิดครับพี่น้อง จิ้มก่อนเด้อครับบัดนี้ ครับพี่น้องอันนี้มันแม่นเห็ดโปจิกบ่เนาะคือดอกดำๆบ่เดี๋ยวจิ้มมันเบิ่งก่อนเด้อครับ พ่อน้อยก็มีมั่นใจ เพิ่งมาแย่งเห็น เบิ่งขาทางลุ่มก่อนครับ แม่นบ่วะ โอ้ย คือเป็นทรงนี้ เบิ่งเพิ่นคืออยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะแข้งขาก็คืออยู่บงกับกัดอยู่ครับนี่ คือเป็นดอกทรงนี้ <laughs> มีท่านมั่นใจปะเลย แยกเสื้อถุงนึงต่างหากกันนะเราเอาไปให้พี่น้องเบิ่งกันมันกินได้บ่พันนี่ บัดอันนี้ปัดสีงามถ้าได้พี่น้องอันนี้ยังไม่มั่นใจครับเต็มร้อย บางอย่างมีมั่นใจครับ กำลังเริ่มจะเกิดครับแถวนี้ งามจะได้ครับ สวัสดีใหม่ก่อนเด้อครับพี่น้องเมื่อเช้านี่สวัสดีปะเป้าครับ วันนี้เอามายามเบ็ดเด้อครับเก็บเห็ดแล้วก็เลยมาเลาะยามเบ็ดกันนะ
พี่น้อง
มีแต่ได้อยู่ได้กินแท้ละ
แดดแองแปงพอหน่อยพาแม่ปางมาได้อหมื้อนี้
มื้อนี้เสื้อน้ำเพื่อหน้าครับ
มันปลาเขามาอยู่แล้วบ่
ว่ามันเข้ามาอยู่ดิเห็นมันบอนอยู่
เขาแม่ยายปางกัน
ปลามันขึ้นมาจากหนองสองห้องนั่นละ
บ่ได้มาจักเที่ยแต่ผาดเฮ็ดนาเฮ็ดข้าว
นี่มื้อนี้มายามกับยายปางจักละมานมีหมานเด้อพี่น้องเอ้ยทารุ่นเด้อครับ
น้ำยังได้ใส่อยู่บ่
ไปยามขอบทางพุทธก่อนน้ำยั่งก็ซื้อประมาณ10หลังนี่ละ พูดได้บ่นี่น้องสองห้องก็ซื้อได้แถวนี้3หลังให้4หลังนี่ละ
สมมุติ ว่าบ่อันใดเฮาก็เมื่อกินเห็ด
เท่านั้นตัว
นี่ก็ ข้าวก็เป็นหญ้า เฮาสิได้มาเสียหญ้าอยู่เด้น่ะ
ลบ
บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยากหกจักหน่อย น้ำเต็มหนองนั่นหนองนี่น้ำเต็มหมดบัดนี้นะ รุ่นเอาหยัง
จังหวะเห็นขั้นเบ็ดคือสีต่ำๆมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่นอีกระปูบ่
ขั้นเบ็ดเป๊ะอยู่ได้อล่ะเจ๊ปลา
ขี้เลอ ก็ไปโจมขึ้นมา
ยังบ่เนาะพี่น้อง นั่นๆๆๆเห็นบ่บ่นั่นๆๆ
มันสิได้ป่นอีหลีบ่เนี่ยพี่น้อง
ปลาดุกแน่นอนเป็นอย่างนี้ โอ้ย
มันเป็นสิเลอแล้วนะนะ
อย่าฟ้าว่าป่นเด้อมีได้กินเด้อ
ฮะ ป่นป่นป่น
<laughs>
ป่นป่นโอ
เฮ้ย้ อ่อนซ้อนเด้พี่น้องตัวปลาพูดอะ
ย
ได้งามแต่
ตัวปลาคืองามแต่เฒ่า
นึกว่าเรามีได้เสร็จแล้ว
อ้าวอุตส่าห์ว่า
ยามมา4-5หลังล่ะ
สิเมื่อกินป่นเห็ด <laughs>
ตัวปลาดุกงาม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 
น่ะเอาเฒ่าเก็บเอา
เด้อ เตรียมหมงไว้ก่อน โอ้ปลาขึ้นมาขึ้นหน้าอยู่เว้ย
มงก็คือของเด้อพี่น้อง ภาษาพุทธไทยวันละคำ
ยานอยู่ดิแง่งใหญ่ก็ดอก
จักการจักการ
อย่าเฝ้าเนาะ
จักการแปลว่าอย่าฝ่าวเด้อพี่น้อง
นี่อยู่ละปัน
เด้อ ลีลานะอย่าลีลานะ
นะพี่น้อง ปรุงลงน้ำไม่ได้กินแน่เนาะ
ใครตัวปรุงลงน้ำเสียบจับใส่ ไป
ยานอยู่เด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ตัวหนึ่งละเด้อ
ไปหลุดหลังไม้เฮา
จะอ่อนพักบุ้งบ่พี่น้องคนนะแต่ยอดใหญ่เด้อ รูดหลังนี่จักละถือปลาไปเลยห้อยเกลียว
ปลาดุก
พันต้อง <laughs> มาสายครับข้าเก็บเห็ดมื้อเช้านี่
โอ้บ่ได้กินซ้ำหลังนี่
วันนั้นยังค่อยมาเก็บมื้อต้มผักบุ้งก็ได้ไปแต่จะอ่อน
หมดแล้วบ่เฒ่า
ง่ายหมดเนาะเลยยังตั้งหลายได้เบ็ด
แถวน้ำมันนี่บ่
40หลังพุ่นนะ เดี๋ยวนี้สุดแล้วยังพุ่นบาดนี้
เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บผักบุ้งมาลุ่น เกี่ยง
หลังนี้มีถือพี่น้อง
ไปพี่น้อง ทางนี่ก็
ระวังเด้อใหญ่หกใช่ไหม
ชวนแม่ปางมาว่า ไปง่ายๆนั่งดอกเฒ่าเราว่า
ล้อก็มีมานา
โอ้
ตกล้อละเดี๋ยวฟังนะ มากับมายามเบ็ดก่อน
ยามใดก็ว่าสิดีก็บ่ดีจักเที่ยอยู่ก็เจ็บไปเฮ็ดก็เจ็บ ห่วยห่วยมันหยังนั่นเฒ่า
น่ะเอาละเด่น
ย่างไป คือเป็นปุงงับปุงงับจั่งซั้น
ไม่เอาเพื่อกันได้ไปป่าไปที่ได้
แทนที่สิมาแต่ง
โอ้แต่งทางเขามีกัน
โอ้
โอ้
ย ปลาพะเลอนั่นน่ะ
ปลาคอตัวเท่า
เบิ่งกันน่ะ
โอ
ไปส่อ้งเบิ่งกันน่ะ
ตัวนี้ละปล่อยครับตัวนี้ ละปล่อยครับ ไข่ยุเกาะมีเลิก
เราเลี้ยงลูก
ปลาเลี้ยงลูกฮะนะ ปลาเลี้ยงลูกครับพี่น้องละปล่อยเด้อ โอ
ปล่อยไว้ให้มันแพร่เถอะ
้ มันละไม่ได้โตดูแลลูกมันละนั่นเด้
ก็จั่งว่าล่ะ
เดี๋ยวก่อนเด้อละปล่อยก่อนพี่น้อง ว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันละเจ็บ เย้ ละปล่อยนะ
ลูกเพิ่นก็มา
ไข่ยุมันมีเกาะเลย เกาะได้หิมปะหน่อยนึงค่ะ เราได้คอยปลดออกแล้วพี่น้อง
ค่อยๆเด้อ
เพื่อไปดูแลลูกมัน
เดี๋ยวมันสินั่น ให้มันได้แพร่นะ
หยาบหยาบอยู่ โอ้ มีได้เจตนาละเอาตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือรุดเนี่ยแต่คือเกาะมินๆอยู่
อันน่ะลูกเพิ่นก็ยุบยับยุบยับเนี่ย เพิ่นก็มาเฝ้าแม่เพิ่น
ได้ปลดใจเย็นๆละพี่น้อง
อย่าไปปวดแห้งเด้อเฒ่ามันสิตายปะลูกมัน
จังว่า
พุ่นน่ะเฮาสิได้กินหลายๆได้ยามนั้นพุ่นน่ะ ยุบๆอยู่
เอาปลดได้แล้วพี่น้องบัดนี้ เอา
ไปหั่นน่ะ
ไปเฝ้าลูกโอ้ <laughs> เลี้ยงลูกอยู่กับมาหากินเหยื่อ
เอ้าเจ้าว่ามันสิจั่งใดจั่ง
<laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งของดีครับ
เจ้าข่อยสิมาให้ข่อยนี่บ่ยัง
มันมีตอดได้เท่ามาลวด
ฮะ
นั่นมีตอดฮะดิ
มันแม่นบ่ล่ะเฒ่า
อีหลีเฮามีได้เอ็ดเผลิมเพิ่น
ห่วย
นี่ดิ
เจ้าอย่าเดมือไปไกลหลายแม่เฮ้ยเทื่อมันแตกมา
หั่งมิมพี่น้องหั่งมิม
โอ้ยโอ้ย
ไว้ให้มันใหญ่ซะก่อนครับ ปะบานแย่งให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกโอ้ใครอยู่มียางต่ำบนหาเห็ดครับหาเห็ดเกิดยามเบ็ดไปนำหาเห็ดไปนำ
นั่นๆ ป้ามาอยู่ข้างเฮาคือหกแต่เฒ่า
มันท่านได้ถางตะเก้ามันเกิดรอนี้เด้ ถ้ามันลักเกิดแล้วมันเท่าหิม นี่ท่านอ้อโอ้ยแขน หลังนั้น ว่ามันถืออยู่ได้พี่น้องนะมันโหปลาเฮ้ยมันโหงูสิเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันเด้อยายปางลงน้ำมีได้ดอกครับ
โอ้ยไปบ่ได้
เสื้อไว้สองหลังครับอยู่นี่นะ
ไปนี่ก็ยามขึ้นมาผู้ใดสิบ่ได้เอาเคนบ่ขึ้น
เปลี่ยนมายก โอ้ปลากด
ฮะ
ปลากดนะตัวนี้ใหญ่
ปรากฏว่าบ่เฒ่า
ปรากฏว่า
ยังบ่ล่ะ
นี่ท่านได้ตายดิท่านเจองามๆอยู่ เมื่อดินละ เด็กงามคือปลาเก้า
เออ <laughs>
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราถอดหลังนี่ขึ้นไปกันเสื้อสองหลัง
แถวมื้อนี้เอาบักบัวมาปลูกอยู่บ่
หลังมีร้อนด้วย เสื้อเหยื่อหวกเด้อพี่น้อง เหยื่อหวก
เฮียลูกกบ
ท่านผู้ไทยเขาว่าเสื้อเหยื่อลูกกบ
โห
นี่เด้ตัวปลาก็ได้ท่อโปมือนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้แกงใส่ก็อันนั้นก็แซ่บเด้อแกงใส่ผัก
แกงเสื้อผักบ่
แม่น
เมื่อยดีละ
ได้สองโตแล้วพี่น้อง เบ็ดจักหลังก่อน
โอ้เบ็ด40หลัง แต่ว่าตัวนึงปล่อยครับปลาเป็นปลาเลี้ยงลูกโอ้เริ่มมากินเบ็ดเดี๋ยวเนาะปกติปลาเลี้ยงลูกมีกินเบ็ดมาง่ายเด้ครับ
ไปเฮาถ้าไปลุ้นหลังใหม่ ได้ ใส่เบ็ด40หลังบ่เฒ่า40หลังได้เห็ดได้ <laughs> เห็ด <laughs> ได้ปลาสองตัวเว้าไป บัดทีนี้ก็สิกลับเข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้อง พอดีได้ป่นอยู่ล่ะปลาดุกตัวนั้น แกงใส่ผัก
ดินท่ามคือการผัก
พ่อใหญ่น้อยกำลังล้างเบ็ดเพิ่น ใครอยู่มันยังถืกเบ็ดได้น้อยหลัง นี่ก็ได้เทิงหอยเทิงปลามื้อนี้โอ้เทิงหอย
กลับเข้าบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
ได้เทิงหอยว่าซั่นได้เทิงเห็ด
เอาไปยายฟางก็ได้
ข้าวก็งามพี่น้อง
ได้ถึงเห็ดถึงปลาตัวมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเมื่อเบิ่งเห็ดอยู่บ้านพุ่นละครับมีได้เอามานำเก็บอยู่รอบบ้านครับ
ห่วยผู้ใดสิเอาออกมานำเนาะ
<laughs> เก็บแล้วก็เฝ้ามายามเบ็ดครับพี่น้อง
ไปเฮา
อันนี้ละครับพอบ้านละครับ
เมื่อ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พ่อตาสมจิตมาถางให้จั่งแล้ว
แขนเอิดเติด
แฟนเอิดเติดพี่น้องเอ้ยไปเมื่อเฮา กลับบ้าน
กลับมาฮอดบ้านฮอดเฮิรนแล้วได้พี่น้องเอาปลาเขาเบิ่งก่อนเด้อบ้านนี้
เบิ่งเห็ด
มื้อนี้ก็ได้ถึงเฮ็ดถึงปลาคือเก่าละครับ
สองคลิปแล้วเด้เนาะเฮา
โอ้คลิปเฮ็ดกับปลาบ่
โอ้โอ้
โพดนะปลาดุกตัวบักงามได้พี่น้องเลย
พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้
แต่ว่าปลากดมีใหญ่ปานนี้
ย
นี่แหละครับเก็บเห็ดมื้อเช้านี่ เฝ้าจะไปยามเบ็ดก็เลยมีได้ ใครทำเพื่อเบิ่งถึงครับตอนเก็บ
เบิ่งในกระโตก็ได้ดอกพี่น้อง
เฝ้าเก็บกับเฝ้าไปครับมันสายยามเบ็ด นี่ แต่ว่าอันนี้สงสัยนี่ มันสีมันคือมีคือหมู่พอน้อย
บ่ต้องสงสัย มันงาม
เราไปอันต้ม ตั้งหะแล้วเราเอาเข้าเสือลองเบิ่ง
<laughs> ของแท้ของแท้
แต่เบิ่งก็เป็นเห็ดตาโปะอยู่เด้ครับ
เบิ่งข้างหลังมันแตกก็รู้แล้ว
โปะจิก แต่ว่าเบอร์ไม้มันคุมนักมันเลยเป็นมุมๆพอน้อยก็เลยแปลกใจ เอาเบอร์ไม้ออกแล้วก็
แต่ว่ามันก็หอมเด้อเฒ่าข้อยดมเบิ่งหอม
บอก แต่เบิ่งแข้งเบิ่งขากับแม่นหมดเลยเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ดอกเนาะ แต่หาละมีเอาเสื้อหมู่นะครับแล้วโลกินลองเบิ่งโลเอิมสุกๆต้มสุกๆแล้วก็ซิมลองเบิ่ง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับ ออกไปหาเห็ดแล้วก็ไปยามเบ็ดได้ถึงเห็ดได้ถึงป่าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีพี่อันขอบคุณพี่น้อง
เออ
ถ้าเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
เห็นตาแล้วเห็นอยู่ว่ามันใหม่ ขอบคุณค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดนำแม่ปางเด้อ